วิธีประกอบชั้นวางของอเนกประสงค์ อุปกรณ์ภายในกล่อง เริ่มจากนำขาชั้นทั้งสองขนาด ประกอบกับด้านข้างชั้น โดยนำฝั่งขาชั้นยัดเข้ารูฝั่งด้านข้างชั้นทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง และนำจุกปิดใต้ขามาปิดที่ขา ประกอบพื้นชั้นไล่จากชั้นเล็กไปชั้นใหญ่ และยึดน็อตให้ครบทุกตัว และอีกฝั่งทำเหมือนกัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งาน